ภาวนา ปรับตัวของเรา ให้เรียบร้อย ปรับจิตใจของเรา ก็ให้เรียบร้อย เราทำด้วยสติด้วยปัญญา ปฏิบัติด้วยศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส ปฏิบัติเพื่อให้ได้ ปรากฏมาซึ่งผล คือประโยชน์จะได้จากการปฏิบัติ ให้เห็นผลขึ้นมา ไม่มากก็น้อยที่เราปฏิบัติทุกวันทุกวัน อย่าสำคัญว่าผลนั้นอยู่ที่อื่นมาจากที่อื่น ผลที่ปรากฏขึ้น จากเราปฏิบัติ จากเรารักษา เรารักษากายก็ผลเกิดขึ้นมาทางกาย เรารักษาวาจาผลก็เกิดขึ้นทางวาจา เรารักษาจิตใจผลก็เกิดขึ้นทางจิตใจ ความงามของกายที่เราได้รักษาดูแลคุ้มครองนี้แล้วมันก็ปรากฏ ความงามของวาจา มันก็ปรากฏ ความงามทางจิตใจมันก็ปรากฏ เพราะธรรมที่เป็นกุศล ทำให้บุคคลงาม ทำให้บุคคลผ่องใส ความงามเหล่านี้แหละทำให้เกิดความสงบ ให้เกิดความสุข ปรากฏชัดในตัวของเราผู้ปฏิบัติเอง ถ้าเราไม่ปฏิบัติ เหมือนกับสิ่งของที่เราไม่ดูแลคุ้มครองรักษา บ้านเรือนของเราถ้าเราไม่รักษาที่นั่งที่นอนของเรา ถ้าเราไม่รักษาทิ้งไว้อย่างนั้น มันก็ไม่น่าดูน่าแล ไม่เรียบร้อย ไม่มีคุณค่า ทุกอย่างที่มีคุณค่าขึ้นมาล้วนแต่มนุษย์ เอาขึ้นมาปฏิบัติดูแลใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าทอดทิ้งเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าเลย กายของเรา เป็นคุณค่าอันมหาศาล ถ้าเรารู้จักใช้ พระพุทธเจ้าพระองค์ใช้กายนี่แหละได้คุณค่าประโยชน์ต่อพระองค์และประโยชน์ต่อสัตว์โลก ใช้วาจานี่เองให้เกิดประโยชน์ ในส่วนของพระองค์และปรากฏ ประโยชน์ต่อสัตว์โลก ใช้จิตใจนี่เอง ให้เกิดประโยชน์ส่วนพระองค์และประโยชน์สัตว์โลก พระองค์ปฏิบัติในส่วนนี้ ขอให้เราทั้งหลายปฏิบัติจริง อย่าสักแต่ว่าทำรักษาดูแลจริงๆให้มันเรียบร้อยจริงๆให้มันงามจริงๆให้มันสงบจริงๆอย่าไปคิดกลัวอย่างโน้นอย่างนี้ หลอกตัวเราเอง เราเชื่อในความดีว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เรามีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ถ้ามาอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้กล่าวว่าพุทธานุภาเวนะพระพุทธเจ้ามีอานุภาพ ธัมมานุภาเวนะพระธรรมมีอานุภาพ สังฆานุภาเวนะ พระสงฆ์มีอานุภาพ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาเนี่ย สัพเพเตโรคาโรคทั้งหลายทั้งปวงภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงวินาศสันตุนี่ ย่อมหมดไปวินาศไปด้วยอานุภาพ ที่เราเคารพเลื่อมใส ในการปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ป่าอยู่เขาปฏิบัติมาไม่เห็นท่าน กลางค่ำกลางคืนท่านก็ปฏิบัติ ท่านก็ไปก็ลุกก็เดินอย่าไปคิดกลัวหลอกตัวเองอย่างโน้นอย่างนี้ คนที่เขาทุกข์ เจ็บป่วยตายอยู่ในบ้านในช่องไม่ได้มาเดินจงกรมที่ไหน ถ้ามันจะเป็นอยู่ในห้องมันก็เป็น อยู่ในโรงหมอก็เป็นอยู่ที่ไหนก็เป็นถ้ากรรมไม่ดีมาถึง ไม่มีทางที่จะหลีกเว้นได้นี่เราเชื่อในพระธรรมก็เชื่อในกรรมที่ ทำดีนี่เอง ถ้าเรา ทำดีแล้วเราเชื่อ ปฏิบัติมันมีอำนาจขึ้นมา เราจะได้เพิ่มพูนความดี ไม่ให้เวลาล่วงไปเปล่า อยู่ด้วย รู้ธรรมอยู่ด้วยเห็นธรรมอยู่ด้วยประพฤติธรรม อยู่ด้วยการปฏิบัติธรรม ทำในส่วนที่ให้เกิดสลดสังเวชเราก็ดูธรรมที่ชำรุดทรุดโทรม ที่เราสวดล้วนจะทำให้เกิดสลดสังเวชใจ เราดูเมื่อไหร่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเช่นในอภิณหปัจจเวกขณะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต แล้วตรวจดูมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นชราไปทุกคนทุกคนทุกวันทุกวัน เข้าไปสู่ความชำรุดทรุดโทรมมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีใคร หลีกเว้นได้ ไม่ยกเว้นใครๆทั้งนั้น พยาธิธัมโมหิ โรคภัย ก็มีประจำอยู่ทุกๆคนในกายของเราในท่านว่าเป็นเรือนของโรค มีพยาธิทั้งหลาย จำพวกอยู่ในนี้ มันเป็นเรือนมันอยู่อาศัยมันถ่ายปัสสาวะอุจจาระอยู่อย่างนี้แหละ ต่างบ้านต่างเรือนแต่งงานมีลูกมีเต้าอยู่ในตัวของเรานี่แหละ นี่ ถ้าเราไม่พิจารณาเราก็ไม่รู้ คำว่าหลงหลงก็เพราะเราไม่ดูนี่เอง พิจารณาให้รู้ให้ถึงฐานแห่งความจริงนี่เอง ถ้าเราพิจารณาไปมากายนี่เราว่าของเรามาดูแต่ของเราพอดูจริงๆแล้ว มันรู้ขึ้นว่าเอ๊ะไม่เห็นของเราตรงไหนเนี่ยมันจะรู้ขึ้นนะเรียกว่าอนัตตาเพราะเราดูไปดูไปแล้ว เออ ก็มันแก่ชราพ้นที่สุดนั้นนั่นก็กระดูกอันนั้นก็หนังอันนั้นก็เนื้อ อันนั้นก็เนื้อ เนื้อหรือเป็นเรา เราหรือเป็นเนื้อ ทำไมมันสกปรกอย่างนี้ถ้าเนื้อเป็นเรา ทำไมจึงเป็นกระดูกอย่างนี้ เราเป็นกระดูกจริงหรือเราดูให้มันชัด ดูไปเห็นจริงเรามันสนุกนะ อย่าไปดูด้วยความทุกข์ดูด้วยความเบิกบานที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ยิ่งดูยิ่งได้ความสุขถ้าเราดูเป็น ถ้าเราพิจารณาเป็นได้ความสงบ เราเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่สะอาดแต่เราดูใจของเรามันเบิกบานเพราะมันสงบมันผ่องใสมันไม่หลง จะยิ่งใจสงบละเอียดแล้วก็ยิ่งท่านว่า เป็นสวนดอกไม้ ของพระอริยะ อุทยานของพระอริยะคือ กายร่างกาย หลวงปู่มั่นท่านว่าถ้ำสนุก มาดูถ้ำสนุก พอส่องดูแล้วล่ะ พิจารณาแล้วจิตใจมันสนุกในการรู้การเห็นสภาวะธาตุ สภาวะธรรมตามความเป็นจริง ท่านว่าจะเรียกใครมาดูก็ กลัวเขาจะว่าบ้าท่านว่า เวลาท่านดูแล้วมีความสงบสงบสนุกเห็นความจริง จะเรียกเขามาดูเดี๋ยวเขาก็จะว่าบ้าเดี๋ยววุ่นวายเปล่าเมื่อคิดไปคิดมาแล้วก็นั่งดูคนเดียวสงบคนเดียวชมถ้ำสนุกคนเดียวท่าน สนุกกว่า เราส่องดูไปในถ้ำคือกายนี่ มีการต่างๆเกศาผมโลมาขนนาขาเล็บทันตาฟันตาโจหนัง มังสังเนื้อนารูเอ็นอัฐิ กระดูกอัฐิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังม้ามหัตถยังหัวใจ ยักกนังตับกิโลมะกังพังผืดปีหกังไตผับพาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณนังไส้น้อยเนี่ยเราก็ได้ทุกคนปิดตังน้ำดีเต็มหังน้ำเสลด เราก็ดูสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรเป็นเราหรือ หรือเป็นใคร เป็นหญิงหรือเป็นชาย เป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ เป็นเจ้านายมียศถาบรรดาศักดิ์หรือ ทำไมเราถือนักหนาหวงนักหนา เราดูตามความจริง เห็นสภาพความเป็นจริงอย่าท่าผู้ตังสมปัญญารัตบัง ความจริงมีอยู่เช่นใดให้ดูด้วยปัญญาอันชอบ ให้เห็นด้วยปัญญาอันชอบ ถึงจิตยังไม่สงบก็ไม่เป็นไรเราดูให้เพลินให้สนุกในนี้ก็ยังดีกว่ามันจิตฟุ้งซ่านรำคาญไป เที่ยวเพ่นพ่านไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าเราดูไปดูไปดูไปจิตมันนี่มันเหนื่อยมันอยากพักผ่อนมันจะสงบ อย่าไปอยากให้สงบ ความอยากและไม่อยากนั้นอย่าเอามาเกี่ยวข้องจะไปตั้งหมายว่า มันจะเห็นอย่างนั้นมันจะรู้อย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปตั้งให้มัน อะไรปรากฏขึ้นมาเราจะดูอะไรมีอยู่ในปัจจุบันเราก็ดูไปตาม มองไปตามธรรมดา พิจารณาตามธรรมดาพิจารณานานเท่าไรก็ได้แต่ละอย่างละอย่างอยากดูให้ชัดอยากซักถามตัวเราเองอยากเป็นเราหรือ เป็นใครเนี่ยนะมีประโยชน์อะไรบ้างเราจะเก็บเอาไปทำอะไรได้บ้าง หนังก็ดีเนื้อก็ดีนี่ก็ดี ที่เราทนุบำรุงมายาวนานตลอดเวลา เรียกว่า เมื่อเรากำหนดแล้วเราจิตใจของเราจิตมันสติมันระลึกถึงแล้ว แปลว่าเราก็ได้ดูธรรมได้รู้ธรรมเห็นธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงยกย่องการพิจารณากายคตาสตินะท่านว่ามีอานิสงส์มากมีประโยชน์มาก ใครพิจารณากายเหมือนกับพิจารณาอมตะยินดีในการพิจารณากายก็ยินดีในอมตะธรรม ท่านพูดใน พระสูตรท่านกล่าวไว้เราควรพอใจยินดีมันจะได้เข้าสู่อมตะธรรม มีอานุภาพมาก มีปัญญาแหลมคมมาก และพิจารณากายนี่ให้มาก ปัญญาแตกฉานไปทุกอย่าง มีอานุภาพ ให้เราพยายามดูให้ชัด ก่อนอื่นจะดูนั่นเราก็ ให้พิจารณาให้รู้เท่า ให้จิตใจของเราเป็นกลางกลางก่อน แต่เราไม่ทำจิตใจเป็นกลางแล้วมันหวง เดี๋ยวไปเห็นมันกลัว ต้องทำใจของเราว่ากายสักแต่ว่ากายก่อน มันอาศัยธาตุอาศัยภายนอกมาประชุมกันเราก็มาอาศัยครองเหมือนกับบ้านเหมือนกับเรือนเหมือนกับรถนี่แหละ เราทำกลางกลางแล้วก็พิจารณาคอยพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยทำงานในภายในไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไร ไม่ต้องยุ่งเหยิงไม่ต้อง ฟุ้งซ่านไม่ต้องรำคาญ ไม่ต้องหิวไม่ต้องอยาก เมื่อจิตมันไม่สงบแล้วก็ต้องให้มันทำงานไม่สงบก็ไม่เป็นไรให้มันทำงานอันนี้ก่อน เมื่อมันทำไปดูไปดูไปมัน นี่มันอยากสงบมันก็จะสงบนะ มันไม่ดูอย่างนั้นเสมอไปแล้วมันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันในจิตมันก็จะรวมจะสงบมันจะพักเหมือนกัน อย่าไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องให้มันเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เมื่อไม่ได้สมหวังก็มันก็หาทีนี้ วุ่นไปหมดยุ่งไปหมด แต่เราเพียงแต่กฎเกณฑ์ตั้งกฎเกณฑ์โดยว่า กำหนดเราจะดูกายก็ดูกาย ปรากฏเห็นอะไรก็ดูเรื่อยๆอันไหนก็ได้ส่วนไหนก็ได้หรือจะดูตามลำดับที่เราสวด ไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นก็ได้ ในสมัยครั้งพุทธกาลโดยส่วนใหญ่ก็ ท่านให้ท่องจำเหมือนกับเราท่องจำแล้วท่านก็บอกให้ไปสังวัทยาไปดู ไปดูไปภาวนาตั้งแต่ผมขนแล้ว พอนี้ก็กลับขึ้นมาก็ไป จนกำหนดยังคล่องแคล่ว เพียงแต่หลับตากำหนดก็เห็นผมเห็นขนเห็นเล็บเห็น ฟันเห็นหนังมันวิ่งพรวดได้อย่างรวดเร็วเลย ไม่ต้องพิจารณายากถ้าชำนาญไปแล้ว มันเห็นทุกอย่าง กระดูกมันต่อกันอย่างไรเพราะมันมันส่องดูจนชำนาญแล้ว พอกำหนดไปมันเห็น ส่วนหนังก็เห็นหนังหุ้มอยู่แต่ดูส่วนกระดูกก็เห็นโครงกระดูก ได้ชัดเจน จนคล่องตัว ถ้าจิตเห็นชัดอยู่อย่างนั้นแล้ว มันไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันจิตยอมรับแล้วความจริงแล้ว สบายมากจิตมีความสุขมากหมดกังวล เรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเรื่องนี้มันจะดับไปพร้อม ที่โกรธโลภโกรธหลงเพราะมันห่วงอันนี้เอง เพราะมันมี ขันธ์ห้านี่เอง เมื่อเราเห็นรูปขันธ์ชัดแล้วเวทนาขันธ์มันก็อาศัยอันนี้อยู่ สัญญาขันธ์มันก็อาศัยอันนี้อยู่ จิตละเอียดไปแล้วมันจะดูเวทนาเวลามันนี่มันก็เห็นชัดขึ้นมาเองเพราะมันละเอียด ดูสัญญามันก็ เห็นชัดเอง มันรับได้มันละเอียดเท่ากันเหมือนกัน จิตมันผ่องใสสะอาดแล้วมันรับได้มันไม่มัวเหมือนแต่ก่อน มันไม่มัวมันไม่หมอง มันผ่องใส เพราะฉะนั้นพยายามตั้งใจทำให้มีผลขึ้นมาไปจากในจิตใจของเรา ต่อไปจะไม่อธิบาย